สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาเยี่ยมเพื่อนที่สระแก้วนะครับ มาทานข้าวด้วยกันครับวันนี้มีอาหารป่ามีทั้งต้มปลานิลนะครับ ผัดตะพาบนะครับ แล้วก็ต้มจืดอันนี้ต้มกบ
ผัดกบอร่อยอร่อย
นะครับ ผัดกบอร่อยอร่อยเลยนะครับเมนูสุดยอดเลยแต่ละเมนู
เอียนไหมครับ
เอาเอียนไหมเอียนหรือปลาไหลแซ่บๆครับปลาไหลเอียนไปไหนครับ
เอียน
เอียนหรือปลาไหลนะครับนี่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 
อันนี้อะไร อันนี้ตะภาพ
อันนี้ตะพาบนะครับ
ข้าวมาแล้วครับๆจากนาเลยเนี่ย
ข้าวมาแล้วข้าวสวย จากนาเลยข้าวงามๆจากสระแก้วครับพี่น้อง
นาอยู่หลังบ้าน
นาอยู่หลังบ้าน
ดีใจครับดีใจผอมาเยี่ยมครับ
ครับเพื่อน เดี๋ยวจะส่งไปให้เพื่อนที่เรียนด้วยกันดูนะครับ
ครับดีใจครับ
ผ่านมาสองครั้งแล้วไม่ได้เยี่ยมเพื่อน
ผอเจอกับกรรมกรนะ
วิศวกรครับ ถ้าเงินเยอะต้องทางนี้ครับของเราได้แต่หน้าหน้าใหญ่
นั่นนั่น
ผอต้องงานซองกฐินเยอะๆนะ
สองกฐิน